จ้า
ประกาศผู้ใดทางไหน
ทางนี้ก่อนก็ได้
เอาทางขวามือก่อนเริ่มต้นจาก
พี่ลีโอเสียงวิหกค่ะ
พี่ลีโอครับหลานบอสนกพงศกร
พี่โอ๊ตฉลองชัย
พระเอกโอ๊ตฉลองชัยครับพระเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวีหกครับ
พี่เบสค่ะ
พี่เบสนพนันท์ครับ
พี่บิ๊กค่ะ
พี่บิ๊กครับ
พี่โคกเกียรติศักดิ์ค่ะ
พี่โคกเกียรติศักดิ์ครับ
พ่อป๋องค่ะ
โอ้ย พี่ป๋อง พี่น้ำมูได้ไหมเนาะ
พ่อแม็กนวพลค่ะ
พี่แม็กนวพล
พี่เวฟเสียงวิหกค่ะ
พี่เวฟครับทางนี้เดี๋ยวบัดนี้ลูก
พี่ไซมอนเสียงวิหกค่ะ
พี่ไซงอนลูกครึ่งไนจีเรียครับน้องไซมอนปกรณ์ครับ
แล้วก็แม่ใหญ่นิกยูเลียค่ะ
ว้าย เฮ้ยยังขึ้นสูงแท้
แล้วก็พี่ท็อฟฟี่ค่ะ
พี่ท็อฟฟี่ครับ
พี่ดนธนาดลค่ะ
ครับนี่คือสะพานบุญของเราเหลืออีกครับทางนี้ออกมาไปไกลสิเบิร์ดแล้ว
ติ๋ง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 
เอียงคือติ๋งติ๋ง เหลืออีกสองครับสองพระเอกของเรานี่คือ
พ่อเจมอาทิตย์ค่ะ
พระเอกเจมอาทิตย์ครับ
ลุงเสกค่ะ
ลุงเสกบอก
ลุงค่ะ
ลุงเสก โอ้ย โอ้ยน้ออยู่เรียเอ้ยอย่าไปขายหน้าขายตาเลยเด้อ
กางเกงในหัดเปลี่ยนสีหน่อยนะ
โอ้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  ยกออกจากน้อยมันก็ได้เหรอได้นั่นไหม มันเป็นยังไงก็ว่า ความหัวความหางโอ้ยหนอ แกะแม่แกะเอ้า
สวัสดีค่ะน้องอายสกุณาพรสิวิหกค่ะ อีหลาขอสวัสดีพี่น้อง ชาวชัยภูมินะจ้า อำเภอแกงคอ อีหลาขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอีกจากคนในเด้อจ้า ขอเสียงพี่น้องชาวแกงคอได้จ้า ยันหนีจากอีหลาเด้อจ้า
ครับพี่น้องครับนี่คือน้องอาอายสกุณาพรครับลูกสาวพ่อนกพงศกรเสียงวิหกครับจะในกระฝากนะครับเป็นลูกเป็นหลานอีกจักผู้หนึ่งแน่นะครับสาวหน่อยเพียงแค่อายุ11 ปีเท่านั้นครับพี่น้องครับก่อนที่ให้น้องอาอายลองเพลงสู่พี่น้องฟังกันต่อเฮามีทีมพระเอกของเฮาครับออกมาเพื่อที่จะเป็นสะพานบุญกับพี่น้องเมื่อนี้พิเศษแน่ครับใส่ชุดเพชรเหลี่ยมยาบอย่าเอาปรบมือนะครับ
ไว้ ยายเสียเลี้ยงคือบ่คือหมูจ้ะ
เย่เสียงเลียงคือบ่คือหมู เขาโอ้ยเราจะเป็นบอ่านไล่กลุ่มเนาะ โอ้ยเนาะนะครับเอานะครับนี่คือสะพานบุญของเฮาครับเนื่องจากว่าเมื่อนี้เป็นบุญเป็นงานนะครับพี่น้องชาวหนองแก่พี่น้องชาวหนองทมพี่น้องชาวอำเภอแก่งคอเนาะนะครับเบาถือบ่ครับถือกี่ได้เนาะครับนะเป็นสะพานฮะ หน้าแก่
หน้าแกง
โอ้ยขอโทษครับ
โอ้ย อยากกับเพื่อผ้าหลาน
จ่ายเงินคือเก่าในเด้ออย่าหักเด้อ นะครับนะให้พระเอกของเฮาเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องครับเพื่อที่จะไปบอกบุญพี่น้องโดนๆครับเฮามีโอกาสได้พ้อกันโดนๆเฮามีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมท่านกันสักเทื่อหนึ่งพี่น้องครับเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้เห็นโตเพราะมันเป็นน้ำถ้ำบ่อาจมองเห็นได้คือจากลมหายใจเฮาบ่มองเห็นได้เศร้าหันใจได้บ่เศร้ามือใดบอกว่าตายคอรอบุญนั่นกระดังกันฉะนั้นแล้วบุญอยู่แก่ผู้ทำกรรมอยู่แก่ผู้สร้างฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับที่พาพี่น้องสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อให้ได้ดีในมือข้างหน้าบ่ต้องหวังศาสตร์หน้าพี่น้องหวังศาสตร์นี่แหละบุญที่นำผ้าผลาที่นำทรงให้พี่น้องนะครับไปนะครับไปมี อนาคตที่ดีชีวิตที่ดีในมือข้างหน้าพระเอกของเฮามือนี้เป็นสะพานบุญสิลงไปหาพี่หาน้องนะครับขันลูกหลานย่างไปเหยียบศาสตร์เหยียบหมอนเหยียบมองพี่น้องนางขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อกราบขอขมาอีพ่ออีแม่ไว้ก่อนและที่สำคัญอยากฝากพี่น้องไว้เด้อครับเด้อว่าอย่าเทเหล้าให้เขากินนะครับเด้อขอลองหลายๆครับว่าอย่าเทเหล้าให้เขากินให้เขาเทกินเองครับ มุเจ้าเทบ่สาใจเขานะความหมายนะ <laughs> เอาเล่นซื่อๆครับเอาเริ่มต้นจากพระเอกอีหลาสิประกาศว่าลูก
ประกาศจ้า
ประกาศผู้ใดทางไหน
ทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาทางขวามือก่อนเริ่มต้นจาก
พี่ลีโอเสียงวิหกค่ะ
พี่ลีโอครับหลานบอสนกพงศกรครับ
พี่โอ๊ตฉลองชัยค่ะ
พระเอกโอ๊ตฉลองชัยครับพระเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวีหกครับ
พี่เบสค่ะ
พี่เบสนพนันครับ
พี่บิ๊กค่ะ
พี่บิ๊กครับ
พี่โคกเกียรติศักดิ์ค่ะ
พี่โคกเกียรติศักดิ์ครับ
พ่อป๋องค่ะ
โอ้ย พี่ป๋อง
ไว้
พี่น้ำมูได้ไหมเนาะ
พ่อแม็กนวพลค่ะ
พี่แม็กนวพล
พี่เวฟเสียงวิหกค่ะ
พี่เวฟครับทางนี้ได้ป่ะเนี่ยลูก
พี่ไซมอนเสียงวิหกค่ะ
พี่ไซงอนลูกครึ่งไนจีเรียครับน้องไซมอนปกรณ์ครับ
แล้วก็แม่ใหญ่นิกยูเลียค่ะ
ว้าย เฮ้ยยังขึ้นสูงแท้
<laughs> แล้วก็พี่ท็อฟฟี่ค่ะ
พี่ท็อฟฟี่ครับ
พี่ดนธนาดลค่ะ
ครับนี่คือสะพานบุญของเราเหลืออีกครับทางนี้ออกมาไปไกลสิเบิร์ดแล้ว
ติ๋ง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 
ติง <laughs> ยังคือติงติง เหลืออีกสองครับสองพระเอกของเรานี่คือ
พ่อเจมอาทิตย์ค่ะ
พระเอกเจมอาทิตย์ครับ
ลุงเสกค่ะ
ลุงเสกบ่
ลุงค่ะ
ลุงเสก โอ้ย โอ้ยน้องยูเลียเอ้ยอย่าไปขายหน้าขายตาเลยเด้อ
กางเกงในหัดเปลี่ยนสีหน่อยนะ
โอ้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  ยกออกจากน้อยมันก็ได้เหรอได้นั่นไหม มันเป็นยังไงก็ว่า
<laughs>
ความหัวความหางโอ้ยเนาะ แกะแม่แกะเอ้าเขาคือออกได้มันคือออกยากแท้นาง มันพี่น้องไม่อยากเห็นตี พี่น้องคนไม่อยากออกไปเด้แล้วพูดอ่ะ เขาไปเบิดแล้วไหม เอาแกะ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 โอ้โอ้โอ้ แม่มได้ยี่หลีมือ ธรรมดาล่ะครับนั่งเป็นทึ่งแดนเซอร์เป็นทึ่งคอนวอยเก่าเนาะนะครับนั่งเห็นตัวอย่างนะครับเอาเพื่อเป็นการว่าเสียเวลาครับในขณะที่พระเอกเดินให้ทั่วๆเด้อล่ะเด้อ